ครั้งแรกของการผัดข้าวผัดไข่ ที่มีโจทย์ว่าก่อนจะผัดต้องโยนไข่และรับให้ได้เท่านั้น ดาการ์จะทำได้ไหม ติดตามชมคลิปนะคะ
ว้าว ตอนนี้เรามาเทปันแล้วนะแม่โบ
ใช่ค่ะ จริงๆอ่ะแม่โบไม่เคยทานเทปันยากิเนาะแต่ว่าเคยไปทานที่ประเทศเคนยาไปกับพ่อหลุย
เคนยาเออไม่น่าเชื่อเลย เราไปเที่ยวเคนยาด้วยกันก่อนดาก้าเกิดนะ
ใช่
ตอนนั้นท้องดาก้าอยู่มั้ง
ใช
ก็ไป่เที่ยวเทปันยากิครั้งแรก
ใช่ค่ะ จะเป็นครั้งแรกที่เราจะมานั่งดูที่เมืองไทย แล้วก็มาพร้อมดาก้ากับพ่อหลุย
โอ้ดาก้าเทปันยากิครั้งแรกเป็นไงครับ
ก็น่าจะดีนะครับ
ตอนนี้ร้านค่อนข้างที่จะโล่งนะ
เพราะว่าเราจองก่อนค่ะ ตอนกลางวันเนี่ยจริง ๆ เราจองแต่ว่าเต็มเราก็จองตอนเย็น เดี๋ยวรอดูนะคะ
ที่เชฟเขาเอาเอาหมูมาโชว์หน่อยเขาบอกเอาหมูมาให้กิน
หมูหมูหน่อยอ่ะหมูหน่อยนี่
ว้าว
ขออนุญาตสวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านอย่างเป็นทางการนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ห้องอาหารเบนิฮาน่านะครับ วันนี้อยู่กับเชฟโนรินะครับผม จะมาเป็นเชฟให้กับคุณลูกค้าในวันนี้นะครับ ขออนุญาตทวนรายการอาหารของคุณลูกค้าวันนี้สักครู่นะครับ เนื้อหมูนะครับคุโรบุตะหนึ่งที่นะครับ เนื้อออสเตรเลีย ribeye นะครับผมตัวนี้อีกหนึ่งที่นะครับปลาหมึกนะครับคารามารีของเรานะครับ วันนี้อีกหนึ่งที่นะครับคุณลูกค้า
ว้าว
เลยวันนี้จะมีเป็นข้าวผัดกระเทียมด้วยนะครับสองที่นะครับคุณลูกค้าทุกอย่างวันนี้ก็แชร์กันได้เลยไหมครับ แชร์กันเนาะ
แชร์กันได้เลยครับ
โอเคครับผมแชร์เชฟด้วยใช่ไหมฮะวันนี้ <laughs> อันนี้จะเป็นเทอริยากิซอสนะครับอ่าเทอริยากิซอสนะครับอันนี้ของเด็กเลยพี่เชฟให้ก่อนเลยอันนี้เหมาะสำหรับซีฟู้ดนะครับ
ได้ ว้าว
แล้วก็ผัดผักรวม appetizer นะครับซอสพริกหน่อยลูกอ่าเฮ้ยจับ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  โอ้เสื้อเลอะเลย อันนี้จะเป็นมัสตาร์ดครีมซอสนะครับ อันนี้เหมาะสำหรับเนื้อวัว นี่ You want to try spicy?
Yes, please.
Yeah,
ที่นี่เชฟ พูดภาษาอังกฤษได้ด้วยนะ
be careful นะ
ใช
แล้วญี่ปุ่นใคร่ภาษาอังกฤษ
Just a little bit นิดหน่อยฮะนิดหน่อย
อ๋อ
Samurai is coming. เฮ้ยอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ว้าว ว้าว
ลองดูไหมลูก You want to try? ฮบหลุดมือว้าเป็นไงฮบชบกับหลังฮบ
นี่ โอ้โหไม่ธรรมดา
โอ้โห ที่นี่ลีลาเด็ดฮะรสชาติไม่รู้ยอมโอ้โห นี่เลยลูก this one เฮลิคอปเตอร์
Helikopter, helikopter.
หนึ่งสองสามจบไปสวย
นี่
ありがとう
ขอบคุณครับ
Very good.
Thank you so much. You want to see the big fire?
Yes.
Yeah, big fire is coming. ปิดไฟก่อน พร้อมนะ พร้อมนะ One, two, three. Welcome to
ว้าว
Very
ว้าว
Check your hair is burn. จริงเหรอฮะโอ๊ย ทำ teaser ก่อนอ่าจัดมาอย่างดีฮะปกติไม่ใช่แบบนี้ ใส่น้ำมันพืชครับน้ำมันพืชธรรมดานะฮะไม่ต้องกลัวลูก
ใส่น้ำมันพืชดาก้าถอยเลยครับ
อ่า เดี๋ยวพี่เชฟบอกเวลามีไฟนะบรอกโคลีครับผม เลยกินผักไหมลูกชอบผักไหม อ่าโรยเกลือ ไม่ต้องกลัวเค็มนะลูกอ่ะไม่เชื่อชิมดู ปุ๊บ โอ้โห
โอ้ ว้าว
วันชื่อคนนี้ไปฮะเฮ้ย
โอ้
เต็มหัวเต็มหัว
สวยสวยสวยดาก้าชอบไหมครับ
ชอบครับ
โดดปุ๊บโอ้โหเป็นไงโดดกลับด้านอ่าไม่เชื่อว่าสดใช่ไหมฮะนี่เลยลูกดิ้นหน่อยโอ้โห ดิวอะไรไปไหม
มันดิ้นอ่ะ
นี่ฮะ ไม่เอาหาง
อือหือ speed speed speed
นี่ดูสเปดนะ สักพักนึงหันนิ้วตัวเองว้ายยัง ดูนะดูนะปุ๊บช้อนเลมอนยกปุ๊บไงเป็นไง
ปึ๊บโอ้โห นี
หนึ่ง่ สอง
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บเป็นไงหนึ่ง สองปุ๊บสาม
โอ้โห ไม่หยุด
เป็นไง ใส่ไปเลยฮะมีเม็ดเลมอนเป็นของแถม
ว้าวอร่อยไหม
กุ้งแนะนำจิ้มซอสไหน อร่อยครับ spicy sauce นะคะ อืม Spicy Very good
ว้าว อร่อยนะอร่อย อร่อยเบนนี่เบนนี่
very good
พร้อมนะพร้อมนะ จุดไฟตรงนี้เอานิ้วแตะนี้ขึ้นมานี่
โอ้โห volcano
ลาบ้าด้วยนี
โอ่้ย
ตาดา เป็นไงโอ้โหกำลังมาทูเลย
โอ้เชฟเลเซอร์ครับ
lightsaber รถไฟด้วย โอเค Here we go
ก็ชอบไหมครับร้านนี้เบนนี่ฮาน่า
ชอบมาก ๆ เลยครับ Very good.
Appetizer ครับ
ว้าวขอบคุณครับอือหือ
นี่เลย ร้อนๆเลยครับ
ร้อน
Just a little bit.
Yes, please.
Yes, good.
Thank you.
You're welcome. เฮ้ยมาไว้ช็อตแบ็คแฮนด์หนึ่งสองฮึบไปครับหนึ่ง
โอ้โห
ดูนะหนึ่งสอง
หางกุ้ง
เฮ้ย ในกระเป๋านี่เริ่มร้อนแล้วฮะ
โอ้ยตกใจ ขอบคุณครับ
โอ้หมึกหมึก
ร้อนใช่ไหมลูก ร้อนครับ อร่อยอ่ะ คล้ายๆหอยทอดนิดนึงความกรอบของแป้งอ่ะ อร่อยครับ
เฮ้ยอ่ะ อ่า พร้อมนะใส่หมวกฮึบ เมนูนี้ใช้ garlic butter ด้วย แค่ซอสนิดหน่อยครับ พริกไทยครับ ฟ้า
โอ้
ไปเลยให้เข้าเนื้อนะฮะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เลย ครับผม แล้วก็
ขอบคุณมากครับ
ครับ
รูโบตะนะโบ
ดาก้ากุมกระหมับเลยเหรอครับ เป็นไงลูก อร่อยไหม อร่อยมากๆเลยครับ
นี่ ข้างนอกจะต้องบราวน์แบบนี้นะครับ แดงๆเลยเดี๋ยวย่างหน่อยครับย่าง กลับด้านนะครับ
เนื้อ
เนื้อวัวนะครับ
เรบายติดมัน
นี่เลย
ดาก้ารอใครมาปะ
รอครับ
โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์ใกล้ๆดาก้า อือหือว้า
ดาก้าเขาเป็นคนชอบทานสเต็ก
วโบ เขาชอบเนื้อเขาชอบเนื้อริ
พรุ่งนี้มาเลยไหมลูกพรุ่งนี้รอบหนึ่ง ก็ชอบแบบว่า
ไม่ต้องจิ้มอะไรเลยอ่ะ
วาง เอาวางแบบนี้ได้เลยนะครับ หนึ่งวางสองช้อนสามโยนสี่รับ
โอ
หนึ่งสอง้ สามสี่แค่นี้เองเห็นไหมลองดูฮะใครอยากลองเป็นคนแรก
ดาก้าดาก้าดาก้า
แล้วก็มาลองดูนะสองช้อน สามโยนสี่รับลงมาโอเคไหมครับประมาณนี้นะ ไปยกขึ้นรับ
โอ้ ดาก้า
แล้วไปครับช้อนยกฮึบเย้ เก่งมากขอบคุณครับโอ้โหเยี่ยมเลย
สนุกไหมดาก้า
Yes
หนึ่งวางลงไปนะครับ
หนึ่งวาง
อ่าสองช้อน
ช้อน
สามโยน
โยน
สี่รับลงมานะครับอ่าวางครับช้อน
รับ วาง ช้อน
โยนโอเคไปครับวางช้อนเฮ้ย ทีที่หนึ่งเมื่อกี้มุกพร้อมนะครับ
ค่ะ
เอาละไปครับ ยก ยก
ดาก้า
เกือบแล้วเกือบแล้วครับผม
มีอะไรเกิดขึ้นโบ
อยากให้ข
อ๋ออยากให้ขำ
ปากฮะ เบาเบา เป็นไง
ำเบาซะที่ไหน
นี่ฝึกวิชามาเยอะครับ ไปครับ โยน เอาไปที่ไอ้ที่แตกแตกแตกไป เอาละครับ
เอาสูงๆนะ
สูงสูง เก่งมากครับบ๊ายบายครับเยี่ยม
ขอบคุณมากเลยนะคะ
เคยเคยโดนอย่างนี้ไหมฮะ
บ่อย
บ่อยค่ะ
เป็นเรื่องปกตินะครับไข่แตก
ขอบคุณนะคะ
ป๊าบนี่เอาอีกทีนึงเฮ้ยชุบเฮ้ยชุบมาสองลูกมือเดียวด้วย นี่ เป็นไง ฮึบฮึบฮึบ สามฮึบชุบ แบ็คแฮนด์หน่อย โอ้ อ่า ซ้ายซ้ายสองลูกตัดตรงกลางฮึบชุบ
มีรอดด้วยรอด
one two three ฮึบ ฮึบ อ่า snake เห็นไหมโอ้โห เฮ้ยอาคิงคอบบ้าเป็นไงฉกเลยเฮ้ยฮึบฮึบมา
ดาก้าครับ เดี๋ยวกลับไปทำข้าวผัดอย่างนี้ให้แม่ทานบ้างนะ
แนะนำลูกรสดีรสดี
อ้าวรูปหัวใจนะครับ
ครับผมนี่เดี๋ยวพี่เชฟมีอะไรจะบอกทุกคนในวันนี้ด้วยนะครับไอ
โอ้
อืม อันนี้หัวใจพี่เชฟมีความรักหน่อยโอ้โห เป็นไงเต้นนิดนึงเต้นรัวๆนี่หัวใจพี่เชฟจะวายแล้วนะ ใส่ไอกับยูลงไปนะครับใส่ไอกับยู นี่ เริ่มไหม้นะฮะ
มีแฟนคลับเลยนะเนี่ย ถ่ายรูปกับพี่ดาก้าไหม
Dakar, say hi to your buddy.
เนี่ยเดี๋ยวพี่เชฟก็เป็นแฟนคลับเราอีกคนละ เยี่ยมเลย หนึ่งสองสามหก
โอเคดาก้ากับแม่โบชอบไหมครับเบนนี่ฮันน่าครั้งแรก
ชอบครับ ชอบค่ะชอบ
โอ้โหสนุกมากเลยอ่ะ
ใช่
Yeah.
ชอบพี่เชฟเขาสนุกดีแล้วเขาก็ entertain ให้เราสนุกขึ้นด้วยเนาะไม่ได้แค่ทานอาหารอย่างเดียว
ครับ แล้วอาหารก็อร่อยมาก
ใช่สเต็กอร่อยเนาะ
Yeah.
โอเคนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็เสร็จแล้วนะดาก้า ตอนนี้เพิ่งพอหลีเพิ่งออกมาจากร้านถอดแมสเพราะไม่มีใครอยู่นะฮะ เพราะว่าร้านเนี่ยแบบดีตามที่เขาบอกกันเลยอ่ะนะตอนเด็กๆเนี่ยเราจะเห็นโฆษณาแล้วก็ดูหนังที่มีฉากที่มันเกี่ยวกับร้านเบนนี่ฮาน่าเนี่ยนะครับ
อืม
แล้วก็ตอนมาเนี่ยมันเหมือนในหนังเลยจริงๆใช่สนุกมากครับผม
ใช่ใช่
เป็นประสบการณ์ที่ค่อนข้างที่สนุก
ดาก้า
อันนี้ไม่ใช่วิดีโอสปอนเซอร์นะฮะ นี่ก็มากินกันเองกับแม่โบกับดาก้า
แล้วดาก้าชอบไหมครับ
ชอบครับ
ไหนแสดงกล
ดีกว่าที่คิดป่ะ
อืม my god ไปไหนก็ไม่รู้ครับ
อะไรอ่ะ โอเค thank you แล้วก็เล่นกลให้ดู
โอเคดาก้าชอบใช่ไหมลูกโอเค
Yeah. ครับ
โอเคครับครับ
ดีใจครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบาย
บุ้ม
โอ้
One two
โอ้ โอ้โห ฝึกมาก่อนป่ะ
motherfuckers. No.
เพราะว่าพ่อหลุยเคยเป็นนักมายากลเก่ามาก่อนป่ะคะ
ใช่
จริงป่ะ
professional จริง จริง
ออกมาโจะออกมาโกออกมาโปจริงจริงสิงกัน อยู่ตรงนี้อาเธอกับฉันสนุกสนานให้ฮากันไป ออกมาลอง ออกมาลุย ออกมาคุยทำได้เต็มใจ อยากให้เราทำอะไรที่แห่งไหน ก็ขอบอกมา ส่งเสียงเข้ามาหน่อย